มาดามขนมปังฝรั่งเศสมาแล้วค่ะ เพื่อนๆมื้อนี้น้ำจะพาเพื่อนๆมากินยั่วเอ่อข้าวปุ้นเนาะค่ะ <laughs> ข้าวปุ้นแห้งเอามาตั้งแต่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะกับอยากกินเผ็ดๆลองเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆใส่บักพริกตั้งสองหน่วยเนาะค่ะแล้วก็ กะปิก็มีส่ำนั้นล่ะค่ะเหลือส่ำนั้นส่วนอันนี้ก็เป็นบักกอกแห้งเนาะค่ะแช่น้ำอุ่นไว้บ่ถึงห้านาที <laughs> ใส่น้ำลงไปน้ำเนาะค่ะข้าวปุ้นเฮาเวลาตำจังสิได้มีน้ำหลายๆเนาะค่ะเนาะ ผงชูรสนี่ก็ตักมาก็ใส่บ่เบิดดอกค่ะเพื่อนๆหัวสิร้อน <laughs> เอาซิมเบิ่งค่ะ จางอยู่ก็ใส่น้ำปลาเข้าไปจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าน้ำน้ำใส่น้ำมันหลายเด้ อ่ะ ตำเมิดนี่ละกินผู้เดียวแข็งๆเนาะค่ะเพื่อนๆเอาคนแล้วแล้วก็สิตักใส่ถ้วยใส่จานไว้ถ้าไปกินเนาะเพื่อนๆเนาะ กินกับหยังวัดติกินกับต้มไข่กับเพื่อนๆต้มไข่กับเอ่อหุงข้าวเจ้าเนาะค่ะ <laughs> ตามมีตามเกิดได้เพื่อนๆ สีสันก็ส่ำนั่นล่ะ เอาน้ำมาไว้พร้อมเนาะค่ะยามันเผ็ดสองบักพริกสองหน่วยหนึงก็ได้ <laughs> บุ้ย กินตอนนี้ก็ใส่ซ้อนเด้อค่ะเพื่อนๆเราจะบอกว่ามันมีอ่าคลิปแอบถ่ายนะเพื่อนๆเนาะลืมปิดกล้องเพื่อนๆ <laughs> รู้สึกว่าจะเผ็ดได้เพื่อนๆสองหน่วยหนึ่งก็เผ็ดพอตายได้นั่น เผ็ดหลายๆก็กินไข่ใส่น้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ กินไข่กินข้าวใส่ไปน้ำบ๊ายบาย